ดูฮะหลังตะคุ่มตะคุ่มตะคุ่มอยู่นั่นนะ เต่าฮะ น้าเล็กเอาใบตำลึงที่อยู่ในสวนเรานี่แหละนะ เป็นวัชพืชนะโยนลงไป เขาก็จะมา เก็บกินอยู่เรื่อยๆนะฮะ ทำเป็นเขินฮะบางทีเขาระแวงคนฮะ แต่พอ ไปอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่ ไปขอกินขนมแล้ว ไม่มีเขินฮะไม่มีอาย ไม่กลัวคนด้วย คนเดินผ่านวิ่งโล่ ว่ายเข้ามาหา แต่พออย่างนี้แหม ทำเป็นเขิน กลัวคน ก็สัญชาตญาณของเขานะเราก็ต้องเข้าใจ เต่าเดี๋ยวนี้เริ่มจะ หายากนะฮะ อาจจะมีบ้างตัวเล็กๆฮะ แต่ตัวใหญ่ๆแบบนี้ ที่มาอยู่รวมฝูงกันแบบนี้ หายาก นี่แหละ นั่นแหละก็อยู่กับธรรมชาติแบบนี้นะอยู่กับ มีทั้งพวกเต่ามีทั้งปลาที่หลากหลายนะ แล้วก็มีตัวเงินตัวทองอะไรอย่างเงี้ย ระบบนิเวศที่มันเกื้อกูลกันนะ เป็นห่วงโซ่อาหารกันบ้าง อันไหนเราที่พอจะช่วยเหลือเขาได้นะก็เนี่ยแหละอย่างพวก วัชพืชต่างๆเราก็จะ ถอน ดึงถก โยนลงไปไว้ริมคลองเดี๋ยวเขาก็มากินฮะนะ ปลาก็ชอบนะ งั้นเราไม่ต้องกังวลเรื่องของการที่จะทำให้ น้ำเนี่ยเน่าเสีย เรามีตัวช่วยกำจัดช่วยดูแลนะ ประโยชน์การรู้จักธรรมชาตินะเข้าใจธรรมชาติ เราเห็น เขาก็เหมือนเป็นเพื่อนเราอะนะ เพื่อนร่วมโลก นะ ได้อยู่ใกล้ๆได้สัมผัสมันก็มีความสุขนะฮะ น้าเล็กก็เอามาแบ่งปันนะให้ คนที่ชอบธรรมชาติรักธรรมชาติเหมือนกับน้าเล็กนะ ได้ ชมบรรยากาศชมภาพแบบนี้ เขินฮะเขิน คือเขาหวาดระแวงธรรมดาฮะ แล้วก็ปล่อยให้เขาหากินกัน แบบธรรมชาติดีกว่า ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ